เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map animevanguards ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมได้ทำการปล่อยอัปเดตที่ 8.5 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ อัปเดตที่ลงท้ายด้วยจุด5เนี่ยก็จะมีตัวละครหอคอยใหม่มาตลอดนะครับ ซึ่งตัวใน patch นี้เนี่ยก็คือสตาร์คนั่นเองนะครับ หรือว่าโคโยเต้สตาร์คนะ จริงๆ patch เนี้ยมีตัวละครน่าสนใจอยู่ประมาณ 2 ตัวนะก็คือโปจิต้านะครับ แล้วก็โบลี่นะครับ ส่วนฟิเซอร์ผมว่ามันก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของผมในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการหาตัวอย่างโทนี่สตาร์คนะคุณผู้ชม ต้องเรียกว่าโคโยเต้สตาร์คดีกว่า พอดีว่าติด All Star มานะครับตะกี้นี้ ส่วนตัวอย่างโบลี่เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเอาไว้หาแบบตอนที่ว่างจริงๆนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้เวลาทำนานนะ เอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้หรอกว่า quest เนี่ยมันให้ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับโบลี่ แต่ว่าในคลิปนี้เรามาโฟกัสกับการหาสตาร์คดีกว่า นี่คุณผู้ชมอยู่ชั้นที่ 50 นะครับ อาจจะใช้เวลาลงพอสมควรนะ แต่เนื่องจากว่าจินโมริ patch ที่แล้วเนี่ยทำผมประทับใจพอสมควรนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังสตาร์คใน patch นี้พอสมควรนะครับ หวังว่ามันจะโหดนะ แบบว่าให้พี่แกเนี่ยเป็นตัว damage หลักก็พอนะแค่นี้เนี่ยผมก็ภูมิใจในตัวของสตาร์คแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับทีมในรอบนี้นะครับจะใช้เป็นซิดละกัน แล้วก็ซูนะนะครับเป็นตัว damage หลัก ส่วนโกฮังกับคอโคไดเนี่ยก็เป็นตัวต้นเกมจริงๆนะครับทำให้มันจบไวขึ้นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมใช้เป็นซองนะครับ แต่ว่ารอบนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยก็เลยขอใช้เป็นซิดละกัน เพราะว่ามันก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมว่าเราไปเริ่มมาดีกว่านะคุณผู้ชม let's go มาคุณผู้ชมเริ่มที่ชั้น1นะครับ นี่ตาม step แหมรู้สึกว่าชั้น1จะเริ่มต้นด้วยด่านรถไฟชิบูย่าเลยนะ อาจจะลำบากเล็กน้อยนะครับ เอ๊ะแต่ผมจำได้ว่าด่านนี้มันเป็น act แรกๆปะมันไม่น่าจะมีรถไฟของมาฮิโตะนะคุณผู้ชม อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูประมาณกลางเกมวางไปนะครับ เอาชัวร์หน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมผมจะวางซิดตรงนี้นะครับเผื่อมันมีรถไฟมา พอดีว่าผมขี้เกียจตีร่างโคลนมาฮิโตะนะตอนนี้ก็น่าจะสบายๆแล้วนะครับเลือดมอนนิดเดียวเอง จริงๆผมไม่ต้องอัพอะไรก็ได้นะ ผมปล่อยไว้อย่างนี้ยาวๆก็ได้นะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมชั้น1จบแบบสบายๆนะครับ ไปกันต่อโอ้พอมาที่ชั้น2ปุ๊บเป็นด่านดราก้อนบอลเลยเหรอโอ้ อาจจะแอบลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากนัก เพราะว่าเป็นชั้นแรกๆนั่นเองสำหรับด่านดราก้อนบอลเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ หาตัวละครธาตุ spark หรือว่าธาตุอโนเนี่ยมาแก้นะคุณผู้ชม เพราะว่าด่านเนี่ยมันมีพวกมอนลด damage นะครับ หรือว่า ง่ายๆเลยก็คือใช้เอ็กคานอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าเอ็กคานอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage เยอะนะครับแล้วก็มอนลด damage เนี่ยมันลด damage ไม่ทันนะไม่ต้องมีโมก็ได้นะสำหรับเอ็กคานอร์นะครับขอแค่มีตัวนั้นก็เอามาใช้ได้เลยนะครับสำหรับด่านนี้เอ๊ะทำไมซิดผมโดนลด damage นะมันเป็นอันโนไม่ใช่เหรอโดนลด damage เฉยผมว่ารอบหน้าเราควรจะเอาตัวเงินออกตัวแล้วกันแล้วก็เอาตัวท่า spark เข้ามาซะหน่อยนะครับเอาจริงๆคือมันใช้ซองได้นะแต่ว่าไม่อยากใช้ดิผมเบื่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาทาคาโรดะออกแล้วกันแล้วก็เอาตัวท่า spark ใส่เพิ่มเข้ามาสักตัวนะครับโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะเรียบร้อยครับชั้นที่2ชิวๆไหนดูซิเรามีตัวท่า spark อะไรบ้างท่า spark ก็มีไม่เยอะนะนี่อันนี้ตัวรับตัว special ตัว secret นะครับมาผมเอาเกียร์บอยเข้ามาแทนแล้วกันอ๋อบอกเลยได้ใช้แน่นอนตัวนี้หลังจากที่นอนค้างมาอย่างเนิ่นนานได้ใช้สักทีนะสำหรับเกียร์บอยเอาจริงผมหาอีเทเรียลให้ตัวเนี้ยผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้ในตัวอื่นไงปกติก็ใช้แต่ซองนะครับให้ตัวนี้มาเฉิดฉายมาดีกว่าคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมผมคิดว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยได้ทำการลงไป50ชั้นก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ โล่งๆหน่อยนะครับโอเคคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ยผมจะเขียนสรุปแต่ละชั้นเลยนะครับว่าด่านไหนง่ายด่านไหนยากนะครับแล้วก็ ด่านต้องเรียกว่าชั้นไหนเนี่ยมี mechanic มอนอะไรนะครับก็จะเขียนไว้ในบันทึกอันนี้แล้วกันเอาไว้สรุปแบบย่อๆนะครับเผื่อคนที่เขาเนี่ยจะลงนะครับจะได้รู้ว่า ชั้นต่อไปชั้นข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแบบด่าน mechanic อะไรมอนประเภทไหนอะไรก็ว่าไปนะผมจะเขียนแบบย่อๆอ่านง่ายๆให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เพิ่งลงไป2ชั้นนะครับก็จะมีชั้นที่2นะที่เป็นด่านดราก้อนบอลนะครับแล้วก็ลด damage นะส่วนชั้น1เนี่ยง่ายนะครับชั้น3ก็น่าจะง่ายนะครับไม่มี mechanic อะไรก็ รอพิมพ์ชั้น4นะครับเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ไปจน50ชั้นเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พอถึงชั้นที่50เนี่ยเดี๋ยวก็จะเปิดสรุปให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าชั้นไหนมีอะไรบ้างประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ด่านที่11นะแล้วก็ดูนะครับวางตัวละครที่ชื่อว่าเกียร์บอยลงไปนะครับปรากฏว่าตัวมันหายครับมัน bug นะโหตั้งแต่อัพมานี่ก็เจอ bug เยอะเหมือนกันนะครับแต่ถึงตัวจะหายไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาน่าจะยังตีอยู่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะกดตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยผมพยายามกดแล้วนะครับดูที่เมาส์ผมนะมันกดไม่ขึ้นนะครับต้องเปิดใน Unit Manager แทนนะแล้วก็มาอัพอย่างนี้นะก็ลำบากนะครับตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่11นะครับผมก็เขียนสรุปแต่ละชั้นเอาไว้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะด่านส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นด่านง่ายๆอยู่นะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยพอมีด่านที่มอนหรือว่า mechanic ของด่านเนี่ยหลายชั้นอยู่นะคุณผู้ชมตามนี้เลยนะครับด่านไหนที่ผมไม่ได้ เขียนวงเล็บไว้เนี่ยก็คือด่านนั้นเนี่ยมันไม่มี mechanic อะไรนะครับก็คือผ่านแบบง่ายๆได้เลยนะโอเคเราไปเล่นกันต่อดีกว่าคิดว่ารอบนี้น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากนะครับน่าจะผ่านแบบสบายๆเหมือนเดิมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเล่นมาถึงชั้นที่30แล้วนะครับอีกแค่20ชั้นเท่านั้นนะผมก็จะได้ตัวของสตาร์คแล้วนะครับก็ผ่านมาพอสมควรนะครับประมาณ2ชั่วโมง32นาทีนะครับส่วนเรื่องของโน้ตเนี่ยผมก็เขียนไว้เรื่อยๆนะครับนี่ก็จะสรุปตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้นที่29เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มชั้น30แป๊บชั้น30ไม่สิว่าเขียนประมาณนี้แล้วกัน29ถึง30ง่ายมันจะได้ประหยัดบรรทัดนะครับจะได้ดูไม่รกเกินนะซึ่งจากที่ผมดูๆมานะครับด่านเกินครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันมี mechanic ของด่านแล้วก็มอนเนี่ยพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Tower รอบนี้นะเรียกว่า Worldline น่าจะถูกกว่านะครับนี่ผมก็เขียนสรุปไว้นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักนะครับน่าจะเข้าใจนะว่า สิ่งที่ผมเขียนวงเล็บเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะต้องศึกษานิดนึงว่าพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคุณผู้ชมผมก็จะ ไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่าถ้าอธิบายหมดเนี่ยน่าจะนานนะครับคงจะกินเวลาแบบโอ้โหครึ่งหนึ่งของคลิปนี้ได้นะถ้าผมอธิบายนะครับเอาเป็นว่าเรารู้กันนะสำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักพักแล้วอุ๊ยลืมวางตัวโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมอนมันหลุดโอเคก็มีประมาณนี้นะครับไปกันต่อยาวๆ let's go boy เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเดินทางมาถึงชั้นที่50แล้วนะครับหลังจากที่เล่นมาประมาณ4ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะแหมถึงสักทีอยากเห็นแล้วนะครับว่าสตาร์คเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทไหนนะครับแล้วจะโหดหรือเปล่ารู้สึกว่าด่านสุดท้ายนะครับหรือด่านที่50เนี่ยจะเป็นทางด้านของสถานีรถไฟนะนี่มีมาฮิโตะนั่งรอซะด้วย ผมคิดว่าอาจจะตึงมือเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเรานะถ้าเทียบกับด่านอื่นแล้วนะครับยังมีด่านที่แบบโหดกว่านี้เยอะนะครับด่านนี้ยัง soft ๆอยู่ก็วางซูนะไปนะครับ แล้วก็อัพไปถึงขั้น Full UE นะปกติคือผมจะเล่นอย่างนี้ตลอดนะครับอัพถึงขั้น Full UE แล้วก็ปล่อยเลยนะแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องโฟกัสเรื่องตัวโคลนของไมโตะนิดหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาระยะยาวกับเราได้นะถ้าลิ้นพันขออภัยด้วยนะครับมาแล้วนะครับ wave ที่7ผมวางซิดไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเอาจินโมรินะครับไปตีร่างโคลนมาฮิโตะ Water Unbound โอเคไม่มี debuff สำหรับธาตุแล้วนะอันนี้ร่างโคลนมาฮิโตะนะครับเขาจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนั่นๆอยู่นู่นละเราต้องดูนะครับว่าที่สุดท้ายเขาจะไปลงที่ไหนนี่ไงตรงนี้พอดีเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็สามารถมาโฟกัสกับการอัพซูนะได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องโน้ตเนี่ยผมเนี่ยก็จดมาจนถึงชั้นที่48นะครับลืมชั้น19น่าจะง่ายนะเท่าที่เล่นมาตะกี้นะครับมันจะอยู่ประมาณง่ายถึงปานกลางนะชั้นท้ายๆนะแต่ว่าผมให้ง่ายเพราะว่าพวก ลูกเล่นของมอนหรือว่าลูกเล่นของด่านเนี่ยมันน้อยนะครับก็เลยให้ง่ายนะเอ๊ะไม่สิถ้าจำไม่ผิดบอสตะกี้นี้มันน่าจะเสกลูกน้องได้หรือเปล่าผมให้ปานกลางดีกว่าชั้น49ผมว่าผมให้ปานกลางแล้วกันส่วนชั้นที่50เหรอชั้นที่เราเล่นอยู่เนี่ยผมเอาปานกลางดีไหมหรือว่าจะให้ยากนิดๆดี ผมว่าปานกลางดีกว่านะปานกลางน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้ามองในมุมมองของคนที่ไม่มีโมนาดก็ควรจะให้ยากนิดนิดนะครับผมให้ ปานกลางแล้วกัน ปานกลางถึงยากสถานีรถไฟแล้วก็รถไฟมาฮิโตะประมาณนี้นะครับรถไฟมาฮิโตะนี่ก็คือหมายถึงแบบว่ามันเป็น รถไฟของคำสาปคือมันจะเรียกพวกคำสาปมาทุกๆ1 wave นะครับถ้าเราไม่ฆ่าตัวจริงของมาฮิโตะนะต้องเรียกว่าร่างโคลนสิอ่ะได้แล้วนะครับสตาร์คโอ้โห ร่างธรรมดาอ่ะได้มาสักทีนะครับสำหรับตัวของวูฟหรือว่าสตาร์คนั่นเองนะครับตะกี้นี้ผมไปแอบอ่าน passive ของพี่แกมานะครับคือ passive ของพี่แกเนี่ยมันดูคล้ายๆกับตัวแบบประเภทกึ่ง support นะครับพวก sup damage อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็จะต้องไปดู damage ของพี่แกอีกทีนึงนะคุณผู้ชมไหนดูซิผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะไม่มี EVO นะครับเฮ้ย EVO ได้เหรออ๋อ EVO ไม่ได้นะคุณผู้ชมตัวนี้นะครับขอเช็ครอบหนึ่งปึ๊บEVO ไม่ได้นะครับต้องโอน stat ให้เท่านั้นนะสำหรับสตาร์คนะครับผมมีกี่ reroll เนี่ยมี727นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะหลุมเลยดันไม่รู้สิผมคิดว่าผมน่าจะ ต่ำๆอาจจะหา Ethereal ไว้ก่อนนะครับไม่ก็ Dead Eye นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี passive ที่เกี่ยวกับคีนะครับถ้าได้ Dead Eye มาก็น่าสนใจนะแต่ถ้าโมนาดก็ดีนะครับ ผมลืมโทษแอม โซล่ามันออกมาให้แบบให้ความหวังแล้วเปล่าผมให้200แล้วกันผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับไปเซิร์ฟปกติเผื่อมีของ ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้คนสุ่มจะดูเยอะดีนะครับเพราะฉะนั้นไปรูด โอ้ Ethereal ไม่โลภไม่โลภผมว่าไอ้ buff นี้ก็เดี๋ยวขอลองใช้ดูก่อนนะครับผมว่าได้เวลาโอน stat ละโอเคเดี๋ยวผมจะเอา not good guy แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เอาจริงๆคือไม่ได้ใช้เลยนะขอเป็นตัวสังเวยให้สตาร์กนะครับ2 3ไปเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถสุ่มต่อได้นะครับแต่ว่าเรามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นรออยู่นั่นเองนะครับโอ้เกือบลืมอัพเวลอัพไปโอเคคุณผู้ชมผมคิดว่าสตาร์ของเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับ stat พร้อมเวลพร้อม buff พร้อมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะไปรีวิวเวอร์ชันโมนาดเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปแบบว่าไปเลือก modifier ใน sandbox เอาแล้วกันนะครับแบบนี้ก็ดีนะมันจะได้รีวิว2เวอร์ชันเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ขออนุญาตขิงซะหน่อยนะครับนี่คุณผู้ชมคือตะกี้เนี้ยตู้ฟรีเซอร์มันมานะครับผมก็สุ่มเล่นๆนะปรากฏว่าได้เวอร์ชัน shiny มานะครับถือว่าแจ่มเลย โอเคผมว่าพูดมากพอแล้วเราไปเริ่มทดลองตัวอย่างสตาร์กกันดีกว่านะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปรีวิวทางด้านของสตาร์กนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลที่ผมจดไว้นะครับในโน้ตนะเป็นข้อมูล Worldline ทั้งหมด50 ชั้นนะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับเป็น ข้อมูลของด่านต่างๆนะว่ามันยากมันง่ายหรือเปล่า แต่ละด่านเนี่ยมีลูกเล่นหรือว่า mechanic อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นด่านที่1ถึง25นะครับ cap เอาไว้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นด่านที่ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ แต่รู้สึกว่า Worldline รอบนี้ด่านที่มันเป็นด่านดราก้อนบอลแล้วก็ลด damage เนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ เท่าที่ผมนับนะจาก1ถึง50เนี่ยคือเกิน 10 ด่านแล้วนะครับอันนี้จะเป็นชั้น1ถึง25นะครับเดี๋ยวเราไปชั้นที่26ถึง50นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของด่านอุ๊ยโทษที อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของด่าน26ถึง50นะครับ ดูนะครับ ก็มันจะมีอันนึงที่ผมเนี่ยโอ้โคตรเกลียดเลย ไม่รู้ว่าเขาจงใจทำหรือว่ามันสุ่มมานะครับ ก็คือด่านที่ 37ถึง41นะครับ ซึ่งด่านเนี้ยมันจะเป็นด่านที่ลด damage แล้วก็ด่านดราก้อนบอลล้วนๆเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งอาจจะเครียดนิดหน่อยนะครับ ถ้าเล่น37ถึง41นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยผ่านมาได้ก็มีชั้นที่ 43 กับ 44 รออีกนะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โดยรวมนะครับ ผมอยากจะบอกว่า หอคอยเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมีทรงนะครับ แล้วก็ตัว damage หลักเพิ่มอีกสักตัว 2 ตัวที่เป็น meta อะไรพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้สบายนะ แต่อันเนี้ยผมเนี่ยทำเผื่อไว้นะครับสำหรับคนที่แบบ มีตัวละครที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้มีโมนาดเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมถ้ามีทรงโมนาดก็น่าจะผ่านได้หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 26 50 โอเค เอาละในเมื่อเราเนี่ยทำการบอกข้อมูลไปแล้วนะครับ ผมว่าเราไปเริ่มรีวิวสตาร์กกันดีกว่าโอ๊ยอุ๊ยลืมปิด wave นะครับผมมอนออกมาเต็มเลยต้องรีละโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของ Wolf หรือว่าโคโยเต้สตาร์กกันนะครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,800 นะครับ วางได้สูงสุด 4 ตัวนะ วางไปนะครับนี่ขั้นแรกเนี่ยเขาจะตีแค่ฮิตเดียวนะคุณผู้ชมเห็นไหมแบบฮิตเดียวจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด wave ก่อน ส่วนเรื่อง stat เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางน้อยนะสำหรับผมแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับสำหรับ buff Ethereal นะถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัพเข้าไปทีละขั้นดีกว่าปึ๊บขั้นต่อไปครับอัพไปพอถึงขั้นนี้นะครับอัปเกรดที่4นะเขาจะเปลี่ยนขั้นแล้วนะครับไปนี่ตอนนี้เหมือนจะตีหลายฮิตแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาตีกี่ฮิตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกัน ปู่ยามะมาปู่เดินช้ามากนะครับ เพราะว่าผมปรับ speed ไว้ช้ามากนี่ตีหลายฮิตอยู่นะครับ เยอะมากคุณผู้ชมอัพต่อไปนะครับ damage เพิ่มขึ้นนะ วงก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นขั้นที่8นะ damage เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตีช้าลงนะ วงเพิ่มขึ้นถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพิ่มเงินก่อนอัพไปนะครับอู้ AOE ตอนนี้น่าจะเป็นแบบ 180 องศาป่ะใช่ไหมแบบครึ่งวงกลมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนเรื่อง DPS เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเทียบกับตัวละคร gen ใหม่เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพวกแบบ sup DPS ที่เน้นไปทาง sup หรือเปล่า แต่ผมว่าเรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดู passive นะครับ บอกเลยว่า passive ตัวนี้เนี่ยเป็น passive ที่ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยโหดไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะสำหรับ passive ของพี่แกนะครับ passive แรกนะครับ เมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ unit ตัวนี้เนี่ยจะทิ้ง mark ไว้ที่ศัตรูนะ unit ตัวนี้เนี่ยจะเสกหมาป่า 2 ตัวมาทุกๆ 10 วินาทีนะครับกับศัตรูแต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมผมเนี่ยแอบไปเล่นมานะครับเอาจริงๆคือผมไม่เห็นหมาของพี่แกเลยนะก็ยังเห็นพี่แกเนี่ยตีติด slow อะไรปกตินะครับแต่ว่า mark เนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับคือเหมือนเราเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าพี่แกเนี่ยได้ตีติด mark หรือเปล่าอาจจะต้องดูจากพวก damage นะว่ามัน cri หรือเปล่านะครับเพราะว่า passive ที่ 2 ของตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า unit ตัวนี้เนี่ยโจมตีศัตรูนะครับที่ติด mark นะการโจมตีเนี่ยจะการันตี cri นะครับก็คือ cri 100% นะถ้าเกิดว่าตีศัตรูที่เขาเนี่ยติด mark อยู่นั่นเองนะครับก็สังเกตได้จาก damage นะครับลองนับดูนะเท่าที่ผมนับมามันก็เกิน 50,000 จริงๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตได้จากสีของตัวเลขนะถ้าเกิดว่าสตาร์กเนี่ยตีไม่ติด cri นะครับตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะดูนะครับ แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสกปู่ยามะมากดผิดเพิ่มนะครับ เสกมาทีนี้เราดูกันว่าตัวเลขมันจะเป็นสีอะไรนะเวลาสตาร์คเขาตีปู่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นสีส้มนะครับก็คือมันติด cri นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็ประมาณนี้นะครับถัดมาเป็น passive ที่3นะครับทุกครั้งนะครับที่ unit ตัวนี้เนี่ยโจมตีติด cri นะครับจะโจมตีซ้ำขึ้นไปอีก1รอบนะครับซึ่งจะทำ damage 60% อิงจาก damage หลักของ unit ตัวนี้นะครับแล้วก็จะติดสถานะ slow 50% เป็นเวลา 20 วิด้วยนะครับแล้วก็ passive นี้เนี่ยมีเวลา cooldown ทั้งหมด 5 วินาทีนะแล้วก็ cooldown เนี่ยจะเป็นแบบรายตัวนะครับไม่ใช่ global นะก็คือถ้าเราวางเยอะเนี่ยมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของ slow ของ unit ตัวนี้ได้มากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่า buff ที่เหมาะกับ unit ตัวนี้น่าจะเป็นทางด้านของ Ethereal นะครับ Dead Eye ก็น่าสนนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีการเล่นกับ cri นะครับการเอา cri damage มาเพิ่มก็ถือว่าอาจจะช่วยได้เยอะนะแต่ว่า Ethereal เนี่ยอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะเพราะว่ามันจะทำให้ unit ตัวนี้ตีติด mark ได้เสถียรขึ้นนะครับเพราะว่า Ethereal เนี่ยทำให้ unit ตัวนี้ตีไวขึ้นนะเอาจริง buff บิดก็ดีนะครับ Marksman ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าด้วยความที่ base unit ตัวนี้วงมันกว้างอยู่แล้วนะครับ Marksman อาจจะยังเป็นตัวเลือกท้ายๆไว้แล้วกันนะสำหรับ Marksman แต่ถ้าเกิดว่าเรามีก็จะทำให้วงตัวนี้กว้างขึ้นไปอีกนะพวก Marksman Sora อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตบอกแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะงงนะครับคือเขาบอกว่าสตาร์คเนี่ยจะตีซ้ำนะครับด้วยการโจมตีรูปแบบที่1นะก็คือไอ้ท่านี้นะครับไอ้ท่ายิงเซโร่ลูกเดียวเนี่ยนี่ ซึ่งผมคิดว่าวงการโจมตีก็น่าจะเท่ากับอันนี้จริงๆนะครับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะถามว่าดีไหมมันก็ถือว่าช่วยทำให้ DPS ของสตาร์คดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับโอเคโดยรวมนะครับตัวละครตัวนี้ผมจัดให้เป็นแบบโอ้ support เลยอะเป็น support นะครับที่แบบพอทำ damage ได้ นิดหน่อยถึงปานกลางนะไม่ได้ช่วยทำ damage มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นตัว slow ที่สามารถ slow ศัตรูได้แบบทั่วถึงมากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าด้วยความที่วงกว้างแล้วก็ AOE ของเขาเนี่ยเป็นแบบ 180 องศานะครับก็เลยทำให้การ slow เนี่ยทั่วถึงมากๆนะสำหรับตัวนี้แต่ใครจะเล่นเป็น damage ผมว่าได้นะเพราะว่ามันมีทางด้านของ คิมานะครับเนี่ยการันตีคิตรงเนี้ยแล้วก็ตีซ้ำนะครับมันก็เล่นเป็น damage ได้นะแต่ผมจะให้เป็น damage ที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆซะมากกว่านะประมาณนี้ครับผม
Let me paint the view, color down with my life. For every moment shared with you, not out in the day, but never fully gone. Gonna be back again until they're coming over down.
For the days ahead of us, put your hands up, wave it side to side for good luck. For the nights like this, put your hands up, love the moment even from dusk. Yo, you always got my back, and of course I got your back. Don't you worry about that now. It's been a good day, good night. It's gonna be a good day, good night.
When two hands meet at zenith, nothing comes.